สวัสดีครับ อันนี้ปลาร้านะครับปลาร้าสูตรบอกว่า ผมเองก็พยายามพัฒนาสูตรให้มันอร่อยขึ้นนะครับอันนี้เป็นสูตรที่2แล้วนะครับ สูตรแรกนะครับผม อาจจะมีกลิ่นปลาร้าน้อยนะเพราะว่าผมเองก็เกรงว่า นะคนที่ไม่ค่อยชอบกินกลิ่นปลาร้านะครับ ที่จะ ทานนะครับ ก็เลยทำกลิ่นปลาร้าน้อย แต่รอบนี้ ผมขอไปสุดๆดีกว่าครับ ปลาร้าก็คือปลาร้าครับ ก็ขอให้มันเป็นปลาร้าเลยนะครับ วันนี้นะครับทำเข้มข้นแล้วก็ กลิ่นแรงนะครับกลิ่น ต้องบอกว่าจะกลิ่นเหม็นก็ไม่ใช่นะก็คือกลิ่นที่จะแรงมากกว่าเดิมอีกนะครับ เพื่อที่จะให้ นะคนข้างบ้านรู้ว่าเรากำลังตำส้มตำปลาร้าอยู่นะครับ วันนี้ผมเองขอเป็นปรับสูตรที่เป็นปลาร้าจริงๆดีกว่านะครับ ให้มันหอมเป็นปลาร้านะครับ ไม่เอาเป็นแบบว่าปลาร้าแต่ไม่มีกลิ่นปลาร้าไม่เอาดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยว นะครับ จะขายได้ยังไงเดี๋ยวจะแจ้งลงไปในเพจและ YouTube และไลน์กลุ่มของร้านอีกทีหนึ่งนะครับปลาร้าของทางร้านเราเนี่ยก็คือจะเป็นปลาร้าเนื้อต่อนนะครับเนี่ยเรียกว่าเนื้อต่อนเห็นไหม จะมีต่อนก็คือมีเห็ดนางฟ้ามีเห็ดเข็มทองแล้วก็จะเป็น โปรตีนนะครับ เพื่อที่จะ ให้นะครับให้ทุกท่านได้รับรู้ว่า ได้อรรถรสของความเป็นต่อนปลาร้านะแล้วก็มีความเข้มข้นนะหนืดๆนี่นะครับ ไม่ได้ใส่แป้งนะครับ แต่เข้มข้นมากครับผม เข้มข้นมาก นะครับถ้าใครอยากไม่อยากรสชาติจัดมากก็ไปสามารถเพิ่มน้ำไปเคี่ยวเพิ่มน้ำได้อีกเป็นเพิ่มได้อีกเป็นขวดเลยนะครับ ก็ลองทานดูก่อนครับใครอยากให้กินน้อยก็เอาไปผสมน้ำเพิ่มได้ แต่วันนี้ผมทำแบบเข้มข้นนะครับ นะ อะไรดีๆทางร้านนะครับพ่อครัวหนุ่มนะครับ ก็จัดให้เต็มที่นะครับ แบบว่า อย่าไปหวงเลยครับหวงไปก็ไม่อร่อยครับ ก็ เชิญเลยครับ